สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะมื้อนี้อินกสิพาพี่ๆเพื่อนๆเดินทางไปบ้านงูเหลือมนะคะซึ่งอยู่อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะสองข้างทางกะเขียวขจีแล้วก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนบางช่วงก็สิมีฝนโปรยปรายลงมานะคะการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะเพราะว่ามันบ่แม่นช่วงหน้าเทศกาลเนาะรถก็บ่มีหลายก็ ถือว่า อ่าเดินทางแบบชิลๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะก็อากาศก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แดดบ่ร้อนเนาะ เอ่อแล้วอินสิพาไปเบิ่งนะคะว่าหมู่บ้านงูเหลือมเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังทำมาหากินหยังนะคะ เดี๋ยวเรา อ่าชมบรรยากาศข้างทางแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศบ้านงูเหลือมพร้อมกันนะคะทุกคนไปค่ะ
โหยรีบไปทำไมเนี่ย มันมากกอยู่เหรอ เดี๋ยวดูหน่อย ฮะ
เอาไปจะเครื่องนึงเห็นไหมเอาไปเครื่องนึงแล้ว
ไม่เอา
ฮะ
ถ้ามันยังเป็นตัวไม่ต้องเอามันไป
นี่มัน
เราเจอขุมทรัพย์ตามธรรมชาติ
เออคือว่าปล่อยธรรมชาตินะอันเนี้ย
ดูสิ
อ๋อ
ของ เพิ่มป่ะ
สิบเอ็ดเมื่อวานสิบ
มันไข่เพิ่ม
โอ้ยออกหนึ่งหนึ่ง
ไหน
นี่ไง
นี่คนค้นพบ
อืม
อย่าไปจับของมัน
เป็นไรธรรมชาติแล้วก็ให้เขาไอ้บ่อ ให้เขาฟักไง อืม อืม
แล้วถ้าเกิดตัวเองมารอบมันเพิ่งจะอันนี้แน่เลย
สิบเอ็ด อืม สิบเอ็ดสิบเอ็ด
วิธี
อืม
อยากกินก็อยาก
เดี๋ยวให้มันเป็นธรรมชาติให้มัน
เอาไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแม่มันกลับมาอีก
อืมนะ วันสิบวันนี้มันเพิ่มอีกฟองหนึ่ง
ผู้ค้นพบ
อืม
มันคือไข่อะไร ไข่นกเป็ด
เป็นน้ำ
นกเป็ดน้ำ ไข่นกเป็ดน้ำอยู่กลางท้องนาเลยนะคะ นี่ โอ้ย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 ไม่ต้องมา เราจะให้ดูเราไม่เล่นเล่น กลางท้องทุ่งจริงๆ เรายืนอยู่กลางท้องทุ่ง
ค่ะ นอกจากชาวบ้านงูเหลือมเพิ่นสิมีอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะ คือจั่งชนบทอีสานบ้านเราแล้ว อีกอาชีพหนึ่งเพิ่นก็คือการเฮ็ดธูปนะคะ ธูปดอกเนาะ ธูป อ่า หอมพวกนี้นะคะ ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเนาะ สำหรับ ชาวอีสานบ้านเราหรือว่าชาวทุ่งกุลาบ้านเรานะคะ ที่ว่างเว้นจากฤดูกาลเฮ็ดนานะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีอ่าคอมเมนต์หรือข้อสงสัยหรือว่าอยากเว้าคุยอยากแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับผู้ที่เคยเดินทางไปหมู่บ้านนี้หรือว่าจังหวัดนี้นะคะว่ามีอิหยังที่น่าสนใจน่าท่องเที่ยวแหน่นะคะก็เม้นไว้ใต้คลิปบอกอินได้เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่แวะเข้ามารับชมเนาะรับฟังจนว่าจบคลิปนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เราก็สิพาเดินทางกลับกทมคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายนะคะ